สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป หนึ่ง วันนี้เจอกับคุณครูแตงอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแตงก็จะพาไปเรียนรู้เรื่องรูปร่างค่ะ รอบที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องเอ่อเรื่องเส้นใช่ไหมคะ รอบนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องรูปร่างค่ะ รูปร่างเป็นยังไงใครรู้จักบ้าง อ่ะเดี๋ยวถ้านักเรียนไม่แน่ใจหรือว่ายังไม่รู้จัก เดี๋ยวคุณครูขอ ให้นักเรียนไปเรียนรู้เรื่องรูปร่างกับคุณครูโอก่อนนะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้ เรื่องรูปร่างกับคุณครูโอเสร็จแล้ว แล้วก็จะมาเจอกับคุณครูแตงอีกรอบค่ะ จะมาสอนทำชิ้นงานพร้อมระบายสีสวยๆ โอเคค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเจอกับคุณครูโอได้เลยค่ะ
บาย ครูโอ เรื่อง รูปร่างเรขาคณิต รูปร่างคือ รูปที่มีสองมิติ มีความกว้างและความยาว ตัวอย่างเช่น รูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างวงกลม รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างห้าเหลี่ยม และ รูปร่างวงรี เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูโอจะลองนำรูปร่างต่างๆ มาสร้างสรรค์เป็นภาพกันนะคะ ไปดูกันเลย รูปที่ครูโอทำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถฝึกและลองทำตามได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องรูปร่างกับคุณครูโอเสร็จแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็จะมาทำผลงานกันค่ะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมคือสีดินสอยางลบไม้บรรทัดนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วเรามาทำผลงานกันเลยจ้ะ วันนี้จะมาให้นักเรียนวาดรูปร่างของเลขาคณิตกันนะคะ แบบง่ายๆ รูปแรกก็คือ
วงเหลี่ยม
สามเหลี่ยมนะคะ อ่ะ โอเค รูปที่สอง อะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ อ่ะ รูปที่สามนะคะ วงกลมค่ะ รูปที่สี่ วงรีค่ะ รูปที่ห้า รูปร่าง อิสระนะคะ รูปที่หก
ลูกต้น ลูกจะเหมือนเล็กคล้ายๆ
รูปที่หกก็คือรูป สี่เหลี่ยมทรงกระบอกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะ ระบายสีให้ดูแค่สามรูปนะคะ แล้วก็อีกสามรูปให้ลูกระบายสีเอง เอามาเริ่มสี อ่า รูปทรงรูปแรกที่ครูจะระบายสีเป็นตัวอย่างก็คือสามเหลี่ยมนะคะ ใครมีไม้บรรทัดให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัด ตั้งที่ขอบตรงนี้ ได้เลย ใครไม่มีไม้บรรทัดให้นักเรียนระบายแบบนี้นะ ระบายที่ขอบทั้งสามขอบเลยนะคะ อ่ะ ใครมีไม้บรรทัดก็จะสะดวกขึ้น ระบายเลยค่ะ ขีดไปเลย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะคะ พอเราทำขอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ถึง วิธีระบายข้างในนะคะ ให้นักเรียนจับดินสอให้สูงขึ้นมาหน่อย ถ้านักเรียนเขียนดินสอเขียนหนังสือใช่ไหมนักเรียนจะจับลงไป สั้นใช่ไหม อันนี้ให้นักเรียนจับขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ข้อศอก เออไม่ใช่ แขนของเราให้ตั้งกับโต๊ะไว้ ส่วนข้อมือและนิ้วมือของเรา เลื่อนที่ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะระบายแนวเฉียง พอระบายแนวเฉียงให้นักเรียนซ้อมมือก่อน นี่นะคะ ทำให้มือเราคล้ายๆกับเป็นเครื่องจักรใช่ไหมนักเรียน หลังจากนั้นเราก็ระบาย แบบนี้เลย อ่ะ พร้อมแล้วนะคะ ซ้อมมือซ้อมมือ พร้อมแล้วนะ ระบายแนวเฉียงนะคะ ระบายเลยค่ะ ใครมีไม้บรรทัดสามารถเอาไม้บรรทัดมารองไว้ข้างล่างได้นะคะ ระบายเลยค่ะ สามเหลี่ยมสามารถเป็น ถ้าจะเป็นรูปทรงอะ ถ้าจะกลายเป็นรูปทรง จะกลายเป็นรูปทรงของอะไรได้บ้าง ตอนนี้เราระบายรูปร่างอยู่ สามเหลี่ยมก็คือเป็นรูปทรงของ เอ่อ อะไรดี ภูเขาใช่ไหม แล้วก็หลังคา หรือว่ากรวยไอติมนั่นเองค่ะ โอเค ใครว่าสีไม่สม่ำเสมอเราก็สามารถระบายทับอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ใครว่าหนูระบายแล้วสีสม่ำเสมอแล้วค่ะ เราก็ทำภาพต่อไปกันเลยนะคะ ภาพต่อไปที่ครูจะทำให้ดูอีกนั่นก็คือ วงกลมนะคะ วงกลมเราไม่สามารถใช้ไม้บรรทัดได้ ให้เราใช้มืออย่างเดียว โดยการ ระบายสีขอบ ถ้าใครไม่ถนัดระบายแบบเนี้ย ไม่ถนัดใช่ไหม ให้ลูกหมุนกระดาษไปเรื่อยๆได้นะคะ หมุนกระดาษเรื่อยๆได้ เนี่ยระบายขอบโดยการหมุนกระดาษไปเรื่อยๆ ได้นะคะ เอาตามที่ลูกถนัดเลย อ่า พอเราระบายขอบเสร็จแล้ว เราระบายขอบทั่วแล้ว ก็ให้นักเรียนระบายแนวเฉียงเหมือนเดิม ซึ่งวงกลมเราจะระบายแนวตั้ง หรือแนวนอนก็ได้ แต่ว่าวันนี้คุณครูมาสอนระบายแนวเฉียงนะคะ อ่ะเริ่มกันเลยค่ะ ใช้นิ้ว ช่วยป้องกันไม่ให้เลอะด้านข้างนะคะ ใช้นิ้ว อ่า ระบายทีละครึ่งก็ได้ แล้วก็ค่อยระบายอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ค่ะนักเรียน ดูด้วยนะคะว่าสีสม่ำเสมอหรือยัง ถ้ายังไม่สม่ำเสมอให้เรา ระบายทับอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้น้ำหนักเท่าๆกันนะคะ อ่ะ วงกลมเนี่ยจะเป็นอะไรได้บ้างคะ วงกลม บางคนก็ทำเป็นหัวคนก็ได้ บางคนทำเป็น เอ่อ จะกลายเป็นรูปทรงของนาฬิกา เป็นรูปทรงของ ล้อรถ ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่ารูปทรงของฟุตบอลก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เราเห็นเป็นแค่วงกลมเขาเรียกว่ารูปร่างนะคะ อ่ะ อีกหนึ่ง ไม่รอช้า อันนี้นะคะ ก็คือ รูปร่าง อะไรคะ รูปร่างอะไร รูปร่างอิสระนั่นเอง รูปร่างอิสระอันนี้เราก็สับมันมันเดายากว่ามันคืออะไรได้บ้าง บางคนบอกว่าเออมันน่าจะเป็น เออรูปร่างของไข่ดาวนะคะ บางคนบอกว่ามันเป็นรูปร่างของน้ำก็ได้ คือมันอิสระ ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นรูปร่างของอะไรเนาะ โอเค อันนี้เขาเรียกรูปร่างอิสระนะคะ ก็ทำขอบให้หนาหน่อยนะรูปร่างอิสระ เพราะว่ามันจะระบายยากกว่ารูปร่างอื่นๆนะคะ มันจะคล้ายๆกับก้อนเมฆเลยเนาะลูกเนาะ โอเค พอเราระบายขอบเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราระบายเส้น ไปในทางแนวเฉียงเหมือนเดิม
ประกบปาก
นิ้ว ช่วยจับแบบนี้นะคะ ช่วยอยู่ที่ขอบต่างๆแบบนี้นะคะ เริ่มเลยค่ะ เวลาระบายสีข้างล่างต้องมีกระดาษหรือว่าหนังสือรองอยู่ข้างล่างนะคะ อ่า รูป รูปร่างอิสระอันนี้มัน มันใหญ่ใช่ไหม คุณครูก็จะระบายทีละครึ่งนะ เพราะว่าถ้าระบายทีเดียวแบบนี้มันจะทำให้เส้นเฉียงของเรากลายเป็นเส้นโค้งได้ค่ะ งั้นระบายทีละครึ่งแบบนี้นะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะช่วยเด็กๆในการ เอ่อ วาดได้นิดนึงนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้เด็กๆวาดเองดูก่อน ถ้าเขาวาดไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยจับมือก็ได้ แต่ว่าอยากให้ เขามีส่วนร่วมในการวาดด้วยนะคะ อย่า อย่าวาดให้เด็กเลย ถ้าวาดให้เด็กเลยเด็กก็จะไม่มีประสบการณ์ในการวาดรูป เขาก็ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้อยู่ตลอดไปนะคะ ให้เด็กพยายามทำด้วยตัวเองก่อน คือออกมาสวยไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเขาจะพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ แรกๆอาจจะไม่สวยก่อน แต่พอต่อไปเขาได้ประสบการณ์เขาก็จะทำได้สวยขึ้นนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูรูปร่าง สี่เหลี่ยมทรงกระบอกนะคะ รูปร่างสี่เหลี่ยมทรงกระบอก คุณครูใช้ไม้บรรทัดทำขอบ ใครไม่มีไม้บรรทัดก็ เอา มือของเรานี่แหละระบายขอบให้ดีๆ อ่า ระบายขอบ หมุนกระดาษได้นะคะ ตามความสะดวกของนักเรียน อ่ะ พอเรา พอคุณครูระบายขอบเสร็จใช่ไหม ก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ ใช้ ไปใน เอ่อ ใช้สีไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือคุณครูจะระบายแนวเฉียงนะคะ พร้อมแล้วนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ผ้ามันแคบ คุณครูก็จะจับดินสอสีให้สั้นลงนะคะ ถ้าภาพไหนใหญ่คุณครูก็จะจับสูงมาก ใหญ่แบบเนี้ยครูก็จะจับสูง แต่นี้ภาพมันแคบแบบนี้คุณครูก็จะจับสั้นลงนะคะ อ่ะ ระบายกันเลยค่ะ อ่า สี่เหลี่ยมทรงกระบอกนี่เราเจออะไรได้บ้างที่เป็นสี่เหลี่ยมทรงกระบอก ลองคิดดูสิ อ่ะ ต้นไม้ใช่ไหมคะนักเรียน ต้นไม้ แล้วก็อะไรอีก ดินสอ แล้วก็เหมือนกับก้านดอกไม้ ใช่ไหม เสาไฟฟ้าอะไรแบบเนี้ย โอเคค่ะ อ่ะ พอคุณครูระบายสีเสร็จแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม คุณครูยกตัวอย่างให้ดูแค่สี่อย่างนะคะ ที่เหลือให้ลูกไประบายสีเองนะคะ พอระบายสีเสร็จแล้วเราใช้สีดำค่ะ มาตัดขอบค่ะ เพื่อให้ภาพดูสวยขึ้นโอเคค่ะ ส่วน รูปร่างอิสระเราก็ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดในการช่วยนะคะ เราก็ทำเองด้วยมือของเราเลยนะคะอันนี้สามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมสามารถใช้ไม้บรรทัดได้ อันต่อไปวงกลม ใช้มือของเรา พี่เนยอยู่นิ่งๆหน่อยลูก อ่ะ เหมือนตอนนี้กำลังเห็นว่าสีดำของคุณครูมัน มันเลอะเลอะออกมาแล้วใช่ไหม ให้เราสะบัดอย่างนี้นะ อืม โอเคค่ะ พอเสร็จแบบนี้เสร็จแล้ว ก็เขียนชื่อข้างล่าง เขียนชั้น แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูได้เลยค่ะ โอเค โอเคค่ะ คุณครูรอชมผลงานของนักเรียนอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ